ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาเบิ่งไรแดงครับ ผ่านไปหนึ่งคืนครับ มีลูกเลยครับ มีลูกตัวน้อยครับ นี่ออกลูกแล้วครับเพราะว่า อาหารสมบูรณ์ครับ นี่ ออกลูกมันเป็นตัวแล้วครับมันมีลูกปลากัดก็ เอาไปให้ ปลากัดกินได้เลยครับเนี่ย หลายนะครับพี่น้อง เปิดไฟเฮาส่องเบิ่งจังซี่เฮาถ่ายวิดีโอจังซี่มันสิมาเล่นไฟเลยครับพี่น้อง เพราะไรแดงนี่มัก แสงแดดแสงไฟมันสิมา ออกมาเลย